กับดักรักเล่ห์ตอนที่ 3น้ำเพชรคิดแล้วก็ยิ้มอยู่ในหน้า สมองกำลังจินตนาการไปไกลถึงตอนที่เขาตกหลุมเสน่ห์ของเธอเข้า แล้วเธอก็จะกลายเป็นมาดามอิสรางรัตน์ โบนัสเป็นอะไรเหรอคะ พรรำพารีบถามทำให้จิตรินสายหน้า รู้ดีว่าลูกน้องคนนี้งกแค่ไหน พอพูดถึงโบนัสก็เหมือนกับการเติมน้ำมันให้กับรถที่กำลังน้ำมันหมด ตั๋วเครื่องบินไปกลับเกาหลี3 วัน 2 คืน ให้เธอไปอัพหน้าไงล่ะจ๊ะ พอได้ยินอย่างนั้นน้ำเพชรก็ตาโต เพชรอยากได้ค่ะ อย่างเงี้ย ถ้าเพชรเป็นคนสัมภาษณ์คุณภูชนะได้ เพชรก็จะได้ตั๋วไปเกาหลีฟรีใช่ไหมคะ น้ำเพชรเขย่ามือเจ้านาย เขาเห็นแววตามั่นใจที่มองตอบเข้ามาจากดวงตาคู่นั้น เอาสิ ถ้าทำได้ มีพ็อกเก็ตมันนี่ให้ด้วย แต่ว่าตั๋วมันมีอันเดียว น้ำเพชรแกล้งตีหน้าสลดก่อนถอนหายใจ เพชรเสียสละให้พี่พีทก็ได้ค่ะ ถึงยังไงพี่เขาก็มาก่อน แต่เพชรจะช่วยเหลือเต็มที่ พรรำพาหน้าเข้ม รู้ดีว่าน้ำเพชรไม่ได้หมายความอย่างที่พูด แต่กำลังท้าทายเธออยู่ ถึงได้บอกกับเจตรินด้วยความมั่นใจเช่นกัน พีทคิดว่าตัวเองสัมภาษณ์ภูชนะได้ค่ะ แต่ถ้าเพชรเขาเชื่อว่าเขาทำได้ พีทก็จะยกโบนัสของพี่เจตให้เขา แล้วยังจะแถมเงินให้ไปทำจมูกด้วย แล้วยังจะแถมเงินให้ไปทำจมูกด้วย พอรำพาพูดไปด้วยความโกรธ และเพียงแต่ต้องการประชดประชันให้อีกฝ่ายเจ็บใจเท่านั้น ลืมคิดไปว่าผู้หญิงอย่างน้ำเพชรท้าทายไม่ได้เลย ตาย พูดแล้วนะคะ ห้ามคืนคำด้วยนะ เพราะพี่ได้จ่ายค่าทำจมูกของน้ำเพชรแน่ๆ น้ำเพชรส่งสายตาท้าทายมาหาทำให้พรรำพากัดฟันกรอด ได้ เอาละเอาละทำงานร่วมกันห้ามทะเลาะกัน ใครสัมภาษณ์ผู้ชนะได้ก็เป็นผลประโยชน์ของสำนักพิมพ์เราทั้งนั้นแหละ แล้วแต่ตกลงกันก็แล้วกันนะ ว่าจะแยกกันทำงานหรือว่าจะทำงานร่วมกัน แต่ใครที่เอาบทสัมภาษณ์ผู้ชนะมาส่งถึงมือพี่ได้ก็รับรางวัลไปแล้วกัน เจตรินพอใจกับความทะเยอทะยานของทั้งคู่ที่จ้องจะเอาชนะกัน เพราะนั่นหมายถึงผลประโยชน์ของเขาไม่ว่าฝ่ายไหนจะชนะก็ตาม เมื่อเจตรินมอบหมายงานให้สองสาวเรียบร้อยแล้ว จึงเดินกลับเข้าห้องทำงานของตัวเองไป ปล่อยให้สองสาวห้ำหั่นกันเอง ส่วนเขาจะรอดูความสำเร็จอยู่เงียบๆ พี่พีทอย่าเบี้ยวนะคะ เงินค่าทำจมูกที่เกาหลีน่ะแพงหน่อยนะ น้ำเพชรเย้ยหยันทำให้คนหลวมตัวท้าก่อนหมั่นไส้หนัก งานนี้เธอจะแพ้ไม่ได้เด็ดขาด ฉันไม่ลืมหรอก คนอย่างฉันรักษาคำพูดเสมอ ดีค่ะ เพราะพี่ต้องได้จ่ายให้เพชรแน่ น้ำเพชรท้าทายก่อนหลิวตามองอีกฝ่ายพลางยิ้ม ที่จริงเพชรก็ไม่จำเป็นต้องทำหรอกนะคะ เพราะว่าจมูกของเพชรมันก็ดีอยู่แล้ว คนที่สมควรจะไปทำน่ะมันน่าจะเป็นคนอื่นมากกว่า ว่าไหมคะ พรรำภาหน้าร้อน สมองคิดคำโต้ตอบไม่ทัน อย่าทะนงตัวให้มากนักเลยน้ำเพชร เอาชนะฉันให้ได้ก่อน ของมันแน่นอนอยู่แล้วล่ะค่ะ เพราะคุณภูชนะเขาชอบผู้หญิงสวย แต่สำหรับพี่พีทอาจจะต้องเป็นคราวหน้า หลังจากที่ไปเฉาะมาทั้งตัวแล้ว มากไปแล้วนะ พรรำภากำมือแน่น อีกฝ่ายจึงยกมือป้องปากทำตาโต ตายจริง อย่าโกรธสิคะ ไม่เอาน่ะ พี่น้องหยอกล้อกันเล่นหรอกค่ะ เอาเป็นว่าเรื่องสัมภาษณ์คุณภูชนะ เราแยกกันทำงานนะคะ ใครดีใครได้ ถ้าพี่พีทแพ้ อย่าลืมตั๋วเครื่องบินไปกลับไทยเกาหลี แล้วก็เตรียมเงินสดติดกระเป๋าให้เพชรไปเที่ยวสักเล็กน้อย น้ำเพชรบอกแล้วชูนิ้วไปมา แล้วถ้าเธอแพ้ เธอจะต้องคุกเข่าขอขมาในความก้าวร้าว ไม่รู้จักรุ่นพี่รุ่นน้องของเธอต่อหน้าคนในสำนักพิมพ์และ พรรำภาจ้องตารุ่นน้อง ลาออกไปจากที่นี่ซะ แววตาของน้ำเพชรวูบไหวไปเล็กน้อย ด้วยไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะตั้งเงื่อนไขแบบนี้ แต่เพียงครู่เดียวสั้นๆเท่านั้น เพราะไม่คิดว่าตัวเองจะแพ้ ได้ ดี สองสาวประกาศศึกกันด้วยสายตา ต่างคนต่างเตรียมห้ำหั่นกันอย่างเอาเป็นเอาตาย เพราะงานนี้คือการวัดศักดิ์ศรีกันระหว่างรุ่นพี่และรุ่นน้อง หลังเลิกงานพรรำภาก็กำลังปรึกษากับสายทาน ด้วยสีหน้าเคร่งเครียดถึงแผนการที่จะเข้าถึงตัวภูชนะให้ได้ เพราะงานนี้เธอจะแพ้ไม่ได้เด็ดขาด สายทานเองก็เป็นเดือดเป็นร้อนแทนเพื่อน เธอจะไม่ยอมให้เพื่อนแพ้เหมือนกัน ศักดิ์ศรีของเพื่อนก็เท่ากับศักดิ์ศรีของตัวเอง ตอนนี้คุณภูชนะบินไปสิงคโปร์จริง ฉันมีคนรู้จักเป็นแอร์สายการบินที่เขาเดินทาง แต่ไม่รู้กำหนดกลับเมื่อไหร่ เธอลองติดต่อผ่านเลขาเขาหรือยัง ผ่านเลขาเขาไม่ได้เรื่องอะไรหรอก ถ้างานง่ายอย่างนั้นพี่เจตคงไม่โยนลงมาให้ฉันหรอก ฉันเลยอยากเห็นตัวจริงในคนนี้จริง ทำอย่างกับเป็นดารา ก็แค่ หญิงสาวทำปากยื่นออกมาเล็กน้อย หมั่นไส้คนที่ถูกกล่าวถึง แค่นักธุรกิจที่เพิ่งดัง ไม่ใช่ดาราก็เหมือนดาราแหละแก ก็เขาเป็นพรีเซนเตอร์เองทั้งนั้น แล้วไหนจะออกสื่อแจกรางวัลเป็นว่าเล่น หน้าตาเหรอก็หล่อระดับพระเอก ดังไม่แพ้ใคร สายทานยักไหล่ แล้วเปิดหนังสือพิมพ์ธุรกิจฉบับหนึ่งขึ้นมากาง ภาพใบหน้าหล่อเข้มในชุดสูทเรียบร้อย เด่นรากินพื้นที่ครึ่งหน้าเต็มๆ ด้านล่างจึงพูดถึงเครื่องดื่มตัวใหม่ที่ผลิตจากสมุนไพรหลายชนิด และกำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้ ที่ไม่ดังแล้วก็อยากให้สื่อทำโฆษณา ก็เรื่องที่พี่เจตให้เราสัมภาษณ์มันเป็นเรื่องส่วนตัวล้วงลึกไปถึงเรื่องหัวใจ แล้วก็ข่าวกับบรรดาสาวๆนี่นะ ใครเขาก็ไม่อยากตอบ จะไปโทษเขาก็ไม่ได้ แต่ฉันจะทำให้เขาตอบ แววตามุ่งมั่นของพรพาทำให้สายทานพอใจ ดี ฉันช่วยเต็มที่ เมื่อไหร่ที่ภูชนะกลับมาเมืองไทย แกจะรู้เป็นคนแรก ขอบใจมากนะทาน ฉันจะพยายามทำให้เต็มที่ เพราะถ้าแพ้คงไม่มีหน้ากลับมาทำงานที่นี่อีก พรรพาถอนหายใจ พอไม่ได้อยู่ต่อหน้าน้ำเพชรจึงกล้าออกปาก ดูน้ำเพชรมั่นใจมากกว่าฉันซะอีก สายทานได้ยินอย่างนั้นก็หนักใจ น้ำเพชรมีความสวยยั่วยวนเป็นใบเบิกทางชั้นดี และดูจะมากกว่าเพื่อนรักของเธอมากจนเทียบไม่ติด ดังนั้นทางที่พรรำพาจะชนะได้ก็ต้องอาศัยไหวพริบอย่างเดียว อย่าไปสนเลยยายนั่นก็มีดีแค่ความสวยแต่สมองกลวง สายทานปลอบใจและตัดบท เรื่องความสวยของยายนั่นเอาไว้ก่อน แต่ตอนนี้เราต้องวางแผนกันว่าจะพบกับเขายังไงต่างหาก ฉันจะไปที่บ้านเขา ฮะ สายทานอ้าปากค้าง อุทานเสียงหลงแล้วห้าม อย่านะพีทแกอยากถูกรปภ.บ้านเขาลากออกมาหรือไง อยู่ๆไปดักรอแบบนั้นน่ะ เอาน่ะ ฉันมีวิธีของฉัน แต่ฉันต้องพบเขาก่อนยายน้ำเพชร เรื่องนั้นไม่ต้องห่วง ฉันจะหาวิธีถ่วงเวลามันให้เอง ฉันทนไม่ได้เหมือนกันที่จะเห็นแกแพ้ งานนี้ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกลล่ะ สายทานแบมือออกไปข้างหน้าทั้งสองข้าง พรภาวางมือตอบ แล้วสองสาวก็จับมือกันเขย่าและพูดออกมาเสียงดังพร้อมกัน สู้เว้ย หลังรับประทานอาหารเย็นกับสายทานเสร็จ พรภาจึงรีบกลับบ้าน เหล่าสมาชิกรับประทานอาหารกันเสร็จแล้ว มีนนทลีกับลันนากำลังนั่งดูโทรทัศน์ด้วยกันอยู่ ส่วนมนชยากับนัชชากลับขึ้นไปทำงานบนห้อง และก่อนหน้านี้เธอก็โทรบอกลันนาล่วงหน้าแล้วว่าจะกลับดึก ทำงานดึกเหรอพีท นนทลีละสายตาจากโทรทัศน์มาหา พรภาจึงนั่งลงบนโซฟาอีกตัว สีหน้าดูเหน็ดเหนื่อย ลันนาจึงลุกเข้าไปในครัว ครู่เดียวก็มาพร้อมน้ำผลไม้เย็นๆ ขอบใจนะ แหม แบบนี้ใครได้เป็นแฟนหลงตายเลย ให้หลงเข้ามาให้ได้ก่อนเถอะจ้ะ แล้วค่อยตาย คนถูกชมคอนให้ แต่สีหน้าท่าทางเหน็ดเหนื่อยกว่าทุกวันของสาวรุ่นน้องทำให้แปลกใจ งานยุ่งมากเหรอ นิดหน่อย แต่มีเรื่องให้คิด พรำพาถอนหายใจ ยกแก้วน้ำผลไม้ขึ้นดื่มรวดเดียวหมด แล้วสองสาวที่ขึ้นไปทำงานก็ลงมาสมทบ หลังจากได้ยินเสียงรถเธอ กลับดึกเชียว ทำงานเสร็จพอดีว่าจะมาดูทีวีคลายเครียดหน่อย ณัชชาที่นานๆครั้งจะมีเวลาว่างมานั่งดูโทรทัศน์กับเหล่าสมาชิกในบ้านบอกขึ้น ส่วนมนชยานั้นคอแห้งก็เลยจะออกมาหาอะไรดื่มแก้กระหายพอดี เจอณัชชาเปิดประตูห้องมาจึงเดินมาด้วยกัน แล้วห้าสาวจึงนั่งพร้อมหน้าพร้อมตากัน แต่พรรำพานั้นคลึงแก้วเปล่าในมือไปมา ห้าสาวจึงมองหน้ากันอย่างแปลกใจ พีทเป็นอะไรหรือเปล่า นิดหน่อยค่ะ แต่ พรภาเอนหลังพิงกับโซฟาแล้วถอนหายใจ มีอะไรก็ปรึกษาพวกเราได้นะ ถึงช่วยไม่ได้ก็รับฟังได้ ลานาเอ่ยขึ้น ไม่สบายใจที่เห็นท่าทางอย่างนั้นของพรภาที่ปกติแล้วเป็นคนคุยจ้อ พรภารู้ตัวว่าท่าทางของเธอทำให้คนอื่นเป็นห่วง จึงเปลี่ยนมานั่งหลังตรงด้วยท่าทางกระฉับกระเฉงขึ้นและฉีกยิ้ม ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ก็แค่เจอคู่ปรับเก่านิดหน่อย คู่ปรับเหรอ ถ้าจะหนักเอาการนะ ดูทำหน้าอย่างกับแบกโลกทั้งใบไว้ นนทลีที่นั่งใกล้ที่สุดตั้งข้อสังเกตหญิงสาวจึงยักไหล่ ก็ยายน้ำเพชร เด็กรุ่นน้องที่พีทเล่าให้ฟังเมื่อคืนนั่นแหละค่ะ อ๋อยายเด็กที่แย่งแฟนพีทไปน่ะเหรอ มนชยานึกได้ก่อนใคร อย่าบอกนะว่าได้เจอกัน ไม่ใช่เจอกันธรรมดาด้วยนะคะ ยังมาทำงานที่เดียวกัน แถมเจ้านายยังให้พีทเป็นพี่เลี้ยงสอนงานเจ้าหล่อนอีก พรภาทำปากยื่นยังไม่ชอบใจ วะ โลกกลมจัง แบบนี้ทะเลาะกันแย่ มนชยาที่พอรู้ถึงสาเหตุความกลัดกลุ้มของสาวรุ่นน้องก็ห่อปาก กลุ้มแทน นี่เองสาเหตุที่ทำให้หนูพีทของพวกเราทำหน้าสังกะตายเหมือนแบกโลกทั้งใบ ณชาพยักหน้าหงึกงัก แต่ก็แนะนำง่ายๆ ก็คุยเฉพาะเรื่องงาน ไม่สุงสิงกันมากคงได้มั้งจ้าหนูพีท อีกอย่างเรื่องมันก็ผ่านมาตั้งนานแล้ว ไม่แน่ว่าเขาอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ ได้อย่างนั้นก็ดีสิคะพี่น้ำ แต่เจ้าหล่อนวางตัวเป็นคู่แข่งพีทตลอดเวลา แล้วนี่ถึงขั้นท้าทายกับพีทเรื่องขอสัมภาษณ์เรื่องส่วนตัวของภูชนะ เจ้าของเครื่องดื่มภูมิไทยด้วยนะคะ งานนี้พีทจะแพ้ไม่ได้เด็ดขาด เพราะถ้าแพ้ก็ต้องลาออกหนีอายอย่างเดียว ทุกคนได้ฟังก็ตกใจ เพราะไม่คิดว่าเรื่องจะรุนแรงขนาดนั้น ฟังแล้วก็พลอยทุกข์ร้อนไปด้วย พี่ได้ยินมาเหมือนกันนะว่าภูชนะเขาเป็นไฮโซที่อยู่ไม่ติดที่ แล้วก็เข้าถึงยากด้วย นนทลีเอ่ยขึ้นอย่างหนักใจแทน ใช่ค่ะ เจ้านายพีชส่งคนไปทาบทามรอบนึงแล้วแต่ก็ผิดหวัง ถ้าเรื่องงานเขามีเวลาให้เสมอ แต่ถ้าเรื่องส่วนตัวและก็ความรักแล้วก็ไม่มีทาง แต่ลูกค้าสาวๆ ซึ่งเป็นลูกค้ากลุ่มใหญ่ของหนังสือเรา ก็อยากจะรู้เรื่องนี้กันทั้งนั้น ใครๆก็อยากรู้ว่าเขาโสดหรือว่าแอบมีแฟนซุกไว้ ได้ยินมาว่าเขาเป็นเพลย์บอยใช่ย่อยนะ นนทลีบอกเท่าที่รู้ นั่นสิ ลันเองก็ได้ยินอย่างนั้นนะคะ และถ้าคู่แข่งของพีชสวยแล้วก็โอกาสที่จะชนะสูง ลันนาบอก แต่เมื่อเห็นสีหน้าหดหู่ของพรภาก็ยิ้มแย่ แต่ลันเชื่อว่าฝีมือระดับพีชเอาชนะได้อยู่แล้ว อย่ามาปลอบใจพีทกันเลยค่ะ แต่ยังไงพีทก็จะทำหน้าที่ตัวเองให้เต็มที่ เพราะมันหมายถึงอนาคตชีวิตทั้งชีวิตของพีทเลย หญิงสาวบอกอย่างฮือสู้ อีกสี่สาวจึงผลัดกันพูดให้กำลังใจ และสัญญาว่าคืนนี้จะช่วยคิดหาทางว่าจะเข้าถึงตัวผู้ชนะได้ยังไง รวมถึงการหาหนทางที่ชายหนุ่มจะยอมให้สัมภาษณ์ด้วย หลังทุกคนแยกย้ายกันกลับไปนอน หญิงสาวก็เดินลากขาขึ้นบันไดไปยังห้องนอนตัวเอง ด้วยอาการกระปกกระเปีย พอไม่ได้อยู่ต่อหน้าคนอื่น ความมั่นใจก็ค่อยๆหดหาย โดยเฉพาะเมื่อมานั่งมองหน้าตัวเองในกระจก เงาที่สะท้อนกลับมาก็คือ ผู้หญิงใบหน้าขาวซีดไร้สีสัน ผมหยักศกค่อนข้างยาวและไม่เป็นทรง สีผมทำมาปีกว่าแล้ว และไม่มีเวลาไปย้อมใหม่จึงไม่สม่ำเสมอ เฮ้ย หญิงสาวถอนหายใจ ถอดแว่นสายตาออกมาวางหน้าโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วมองจ้องกลับไปใหม่ แต่ก็ยังไม่เห็นว่ามันจะดีขึ้นสักเท่าไหร่ เธอจะเอาความสวยไปสู้คงไม่ได้ ที่ทำได้ก็คงเหลือแค่สมองและประสบการณ์เท่านั้น อย่างน้อยชั่วโมงบินของเธอก็มากกว่า หลังให้กำลังใจตัวเองเสร็จ พรำพาจึงเดินไปหยิบผ้าเช็ดตัวจากตู้แล้วเข้าห้องน้ำไป แต่สมองยังขบคิดหาวิธีการที่จะทำให้ภูชนะยอมให้สัมภาษณ์และต้องยอมก่อนน้ำเพชรด้วย ภูชนะคลายเนคไทที่สวมอยู่ ก่อนจะพับปลายแขนเสื้อขึ้นมาเหนือข้อศอก แม้ภายในรถจะเปิดแอร์เย็นฉ่ำแต่เขาก็ยังรู้สึกร้อน สีหน้ายังเหน็ดเหนื่อยเพราะต้องประชุมต่อเนื่องยาวนานหลายวัน เพื่อเปิดตลาดเครื่องดื่มภูมิไทยที่สิงคโปร์และมั่นใจว่ากิจการที่นั่นจะไปได้สวย หลังเหน็ดเหนื่อยมาหลายวันเขาตั้งใจจะเที่ยวให้หนำใจก่อนต้องกลับไปทำงานหนักอีกครั้ง แต่น่าเสียดายที่คงจะต้องฉายเดี่ยว เพราะเพิ่งสลัดคู่ควงคนล่าสุดออกไปพ้นชีวิตก่อนบินไปสิงคโปร์ เหตุเพราะผู้หญิงคนนั้นอยากดังจนเปิดเผยความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเธอ ที่เพิ่งเริ่มต้นให้สื่อได้รู้ แถมยังให้ข่าวละเอียดยิบชนิดไม่ต้องเดาก็รู้ว่าเขากับเธอมีอะไรกันถึงขั้นไหนและที่ไหน เขาเกลียดการเป็นข่าวในเรื่องส่วนตัวมากที่สุด โดยเฉพาะเรื่องผู้หญิงที่อาจจะกระทบต่อผลิตภัณฑ์ของเขา แต่ไม่ว่าจะหลบเลี่ยงอย่างไรก็ไม่วายพ้นจากการตกเป็นข่าว เพราะดูเหมือนใครต่อใครจะจับตามองเขาเหลือเกินว่า ไม่ว่าเขาจะไปไหนมาไหนกับใครก็เป็นข่าวไปหมด แต่ไอ้คนที่เขาอยากเป็นข่าวด้วยกลับไม่ยอมสนใจ รถยนต์คันงามของภูชนะกำลังเลี้ยวเข้าบ้าน จู่ๆร่างของใครคนหนึ่งก็โผล่ออกมาจากพุ่มไม้ประดับหน้าประตูรั้วทางเข้า ดีที่คนขับเหยียบเบรกได้ทันจึงไม่ชน แต่กระนั้นร่างนั้นก็ร่วงไปกับพื้นเหมือนมะม่วงถูกสอยทำให้เขาตกใจรีบร้อนลงจากรถ คุณ ชายหนุ่มช้อนร่างของคู่กรณีขึ้นมาอิงกับตัวเขาแล้วปลุกเรียกสติ คนขับเองก็ละล้าละลัง แต่ก็ยังยืนยันว่าเขาไม่ได้ชน ผมเบรกทันนะครับนาย แน่ใจนะ ครับไม่ชนเลยสักนิดสงสัยตกใจจนเป็นลม เข้มคนขับรถผิวคล้ำเข้มสมชื่อคุกเข่าลงข้างๆเจ้านายแล้วช่วยปลุกเรียก ครูใหญ่คนแกล้งถูกรถชนจึงเห็นว่าน่าจะฟื้นได้แล้วจึงได้ลืมตาขึ้นริมฝีปากคลี่ยิ้มน้อยๆออกมาแต่แค่เห็นว่าเธอลืมตาได้เขาก็โล่งใจ เป็นยังไงบ้างคุณเจ็บตรงไหนไหม ผู้ชนะชะโงกหน้าลงมาถามใบหน้าของเขาอยู่ในระยะใกล้จนทำให้คนเพิ่งฟื้นใจสั่นหัวใจเต้นโครมครามจนกลัวว่าเขาจะได้ยินปกติแค่เห็นจากรูปถ่ายก็ว่าหล่อมากแล้วแต่พอมาเห็นหน้าในระยะใกล้ขนาดนี้ทำให้เธอเกือบลืมหายใจ ผู้ชายบ้าอะไรก็ไม่รู้ทำไมถึงได้หล่อแบบไม่เกรงใจใครแบบนี้ ใบหน้าคมครามดูเข้มแต่ก็น่ามองทุกอย่างของเครื่องหน้าประกอบเข้ากันอย่างพอเหมาะพอเจาะคิ้วหนาเหนือดวงตาสีน้ำตาลต่ำลงมาคือจมูกโด่งและริมฝีปากได้รูปไม่หนาและไม่บางและตอนที่เขาถามเธอมองเห็นฟันขาวเรียงเป็นตับน่ามอง คุณ เขาเรียกซ้ำเมื่อเห็นว่าดวงตาภายใต้แว่นสายตาหนาเตอะกระพริบอยู่หลายหนแต่เจ้าตัวยังเหม่อลอยไม่ยอมตอบคำถาม เจ็บตรงไหนหรือเปล่าไปโรงพยาบาลกันไหม ไม่ต้องค่ะฉันดีขึ้นแล้วแค่ตกใจนิดหน่อย หญิงสาวผละตัวออกจากการใช้หน้าอกของเขาเป็นที่พักพิงแล้วยืดหลังให้ตรง แน่ใจนะว่าไม่ได้เป็นอะไรมาก เธอเกือบจะตอบไปแล้วว่าไม่ได้เป็นอะไรเลยสักนิดแต่แล้วก็ยั้งคำตอบเอาไว้ทันสูดปากแล้วครางออกมาเบาๆก่อนลูบไปตามตัว เจ็บไปทั้งตัวเหมือนกันค่ะ คำตอบและท่าทางเกินจริงของเธอทำให้ผู้ชนะรีตามองอย่างไม่ไว้ใจแล้วริมฝีปากก็กระตุกคล้ายรู้ทันจึงลุกขึ้นยืนแต่ไม่คิดประคองคนเจ็บให้ลุกตามทำให้เธอแอบค่อนขอดความแรงน้ำใจของเขา หน้าตาก็ดีชนคนเจ็บจะช่วยพยุงขึ้นสักนิดก็ไม่มี ลุกเองได้คงไม่เป็นไรมากหรอก เอ๊ะ พูดแบบนี้หมายความว่าคุณจะปัดความรับผิดชอบหรอคะ เธอย้อนถามเสียงขุ่นสายตาที่ไฮโซหนุ่มมองมาคล้ายดูแคลน เอาล่ะเอาล่ะคุณต้องการเท่าไหร่สำหรับการเจ็บตัวครั้งนี้ หญิงสาวเจ็บร้อนขึ้นมานิดๆกับสายตาดูแคลนและคำพูดรู้เท่าทันจากเขาแต่ในเมื่อเดินเกมนี้มาแต่แรกแล้วเธอก็ไม่มีวันถอยกลับ ก็ไม่ได้มากหรอก พรภาหยุดไปเล็กน้อยเพื่อดูท่าทีของผู้ชนะเมื่อเขากอดอกแล้วอิงตัวกับกระโปรงรถด้านหน้าเพื่อรอฟังด้วยท่าทางสบายๆก็แค่ เท่าไหร่ ฉันไม่คิดเป็นเงินหรอกค่ะแต่ขอเป็นอย่างอื่น คิ้วหนาเลิกขึ้นคราวนี้เขายืดหลังตรงขึ้นแล้วจ้องสายตาคมดุมาหาช่างแตกต่างจากภาพลักษณ์หนุ่มอารมณ์ดีขี้เล่นตอนถ่ายโฆษณาเครื่องดื่มภูมิไทยเหลือเกิน ฉันอยากจะขอสัมภาษณ์คุณลงนิตยสาร เธอยังไม่ทันบอกชื่อนิตยสารเสร็จเขาก็โบกมือให้เธอหยุดพูดก่อนก้าวขายาวๆอ้อมกลับไปเปิดประตูรถหญิงสาวจึงต้องสาวเท้าตามตะปบมือเขาไว้ทำให้ดวงตาคมดุนั้นมองเธออย่างจะกินเลือดกินเนื้อ เดี๋ยวสิคะ ผมคิดว่าเราไม่มีอะไรต้องพูดกันอีกนะถ้าคุณอยากสัมภาษณ์ผมก็ให้ทำเรื่องผ่านเลขาของผมไม่ใช่วางแผนสกปรกแบบนี้ ก็ถ้ามันง่ายแบบนั้นฉันคงไม่ต้องลงทุนเจ็บตัวขนาดนี้เพื่อพบคุณ ผมไม่คิดปฏิเสธการสัมภาษณ์ของสื่อหากจะไม่ก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของผมและไม่ใช่วิธีแบบเดียวกับคุณ บอกตรงๆว่าผมไม่ชอบและไม่ให้สัมภาษณ์คุณเด็ดขาดไม่ว่าเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องงาน เขาเสียงกราวทำให้เธอผงาถอยแต่ยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆคุณจะไม่เห็นใจกับการลงทุนลงแรงของฉันหน่อยเหรอคะ ทำไมผมจะต้องเห็นใจในเมื่อตัวคุณตั้งใจกระโดดมาขวางหน้ารถผมเอง ชายหนุ่มบอกขึ้นอย่างแล้งน้ำใจ และหวังว่าคุณคงไม่คิดหาวิธีการแย่ๆแบบนี้ขึ้นมาอีกนะ ทำไมคะแค่สัมภาษณ์แค่นี้มันไม่ได้เสียหายอะไรเลย พรรัมภาเสียงดังกลับ ผมไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับผมโดยเฉพาะเรื่องส่วนตัว เขาเปิดประตูรถอีกครั้งแต่หญิงสาวยังใช้มือกันเอาไว้อย่างเสียมารยาททำให้เขาแทบจะหมดความอดทน ผู้หญิงอะไรไม่สวยและยังมารยาทไม่ดีแล้วทำไมคุณไม่คิดแบบนี้แต่แรกคะก่อนที่คุณจะดังแบบนี้ก็เคยอยากดังมาก่อนเคยวิ่งเข้าหาสื่อมาก่อนเหมือนกัน ถ้าไม่เพราะสื่อเครื่องดื่มของคุณก็คงไม่ดัง สีหน้าดุดันของผู้ชนะทำให้หญิงสาวยกมือขึ้นมาปิดปากตัวเองแทบไม่ทันเพราะโกรธจนลืมตัวจึงได้หลุดความคิดในใจออกไปเสียงดังลั่นกว่าจะรู้ตัวใบหน้าทะมึงก็เคลื่อนเข้ามาใกล้ เธอกล้ามาก เธอกล้ามากนะ เข้าคำรามทำให้หญิงสาวกลืนน้ำลายผู้ชายคนนี้น่ากลัวมากกว่าที่เธอคิดเอาไว้มากนัก ออกไปซะอย่าให้ต้องรุนแรง หญิงสาวกลืนน้ำลายอีกครั้งแต่ก็ยังไม่ยอมชักมือกลับผู้ชนะจึงส่งสายตาบางอย่างให้กับคนขับรถ ชายคนนั้นเปิดประตูรั้วเข้าไปแล้วกลับออกมาพร้อมรปภ. เชิญ เขาบอกเธออีกครั้งคราวนี้หญิงสาวจำต้องชักมือออกผู้ชนะขึ้นไปนั่งในรถเรียบร้อยแล้วจึงเลื่อนกระจกรถลง หาวิธีอื่นที่ดีกว่านี้หน่อยนะคุณเพราะถ้าคนของผมเบรกไม่ทันศพคุณคงไม่สวยนักหรอก รถยนต์คันงามแล่นเข้าไปในบ้านพรรัมภามองตามเจ็บใจแต่ทำอะไรไม่ได้ เชิญครับรปภ.พายมือเชิญซ้ำ ไม่ต้องย้ำหรอกค่ะจะไปแล้ว พรรัมภาหน้ายุ่ง มองตามรถยนต์คันนั้นไปยังจนหนทางแต่ก็จำต้องหมุนตัวกลับแต่ออกไปได้ไม่กี่ก้าวเสียงปรบมือก็ดังขึ้นจากมุมหนึ่งทำให้เธอหันขวับไปมองอายแทบแทรกแผ่นดินหนีเมื่อรู้ว่าใครเป็นเจ้าของเสียงปรบมือนั้น ก็จบลงไปแล้วนะคะสามารถโหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปที่ทิ้งไว้ให้นะคะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ